ครับท่านผู้ชมนะครับก็มาต่อกันใน ตอนที่สองช่วงที่สองนะครับ นำท่านศาสนาตามภาษาฮาชิม ก็ เราได้พูดคุยกันกับประเด็นที่เกิดขึ้น กับบุคคลที่ออกมา ใช้คำพูดใช้วาจาดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ กำหนดทิศทาง ให้กับพี่น้อง ซึ่งไม่ใช่หน้าที่เลยอย่างที่ผมบอกไปกับท่านทั้งหลายในช่วงที่แล้ว อย่ามาแสดง ถึงความ บากใหญ่ อ้างเอกสิทธิ์ไม่มีเอกสิทธิ์อะไรนะครับ คุณก็บ่าวเหมือนกันแหละ คุณจะมั่นใจไหมล่ะว่าคุณตายไปอ่ะ คุณจะรับพระเมตตาจากอัลลอฮ์ เอาตั้งแต่ในกุโบร์เนี่ยคุณสร้างฟิตนะห์เรื่อยไปเถอะ ซึ่งในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยนะครับเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็มันเป็นสร้างความเสียใจแล้วครับ แน่นอน เราในฐานะมุสลิมเอาว่าเราไม่มีโอกาสที่จะไปช่วยเหลือเขา ไม่มีเงินที่จะไปช่วยเหลือ สิ่งที่เราจะทำได้ในฐานะที่เป็นมุสลิมคือยกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺได้อภัยโทษให้กับเขาให้อัลลอฮฺได้ประทานสิ่งดีๆให้กับเขาทั้งในหลุมฝังศพ ในโลกอาลัมบารซักแล้วก็ โลกวันกิยามะห์วันแห่งการตอบแทน ขอดุอา ไม่ใช่ประณาม คิดให้ดีนะครับ มีสติปัญญา นะฮะ อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ อัลลอฮ์สร้างสัตว์มาเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือสัตว์ประเสริฐก็คือมนุษย์เราเนี่ยแหละ ประเภทที่สองคือสัตว์เดรัจฉาน ก็คือที่ไม่ใช่มนุษย์นั่นแหละที่มีชีวิต แตกต่างกัน นะครับโดยที่อัลลอฮ์ให้มนุษย์ ให้สัตว์ประเสริฐเนี่ยมนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยมีสติสัมปชัญญะมีสติปัญญาที่จะคิดที่จะใคร่ครวญที่จะไตร่ตรอง ก่อนที่จะทำก่อนที่จะพูดก่อนที่จะอะไรออกไป แต่ถ้าสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอัลลอฮ์ให้มันมีสมองแต่อัลลอฮ์ไม่ให้สติปัญญามัน ฉะนั้นมันคิดไม่ได้หรอกครับ มันไตร่ตรองไม่ได้หรอกครับ แม้กระทั่งหมา ที่ว่าเจ้าของเลี้ยงมาจนเชื่องแล้วอ่ะ เรายังเห็นข่าวเลย สุนัข ขย่ำเจ้าของ ปางตายหรือว่าเสียชีวิตเลยก็ได้ ฉะนั้น ขอละครับ หน้าที่ของเราดุอา อย่าได้มาทำแบบนี้เลย มันไม่ดีหรอกเที่ยวแจกเข้าไปทั่วนะแจกคำเนี่ยผมก็ใช้มานานแล้วนะเที่ยวให้เข้าไปทั่วอยากจะให้ใครเป็นอะไรก็ หลายๆเรื่องนะครับที่เกิดขึ้น และคนเหล่านี้ไม่มีความรับผิดชอบในคำพูด เวลาพูดบอกไปอธิบายไปก็หาว่า ไม่ใช่ประเด็น ทำไมล่ะเอาเรื่องนี้สิบอกเรื่องนี้ทำไมล่ะครับท่านผู้ชม คุณจะเจาะเรื่อง นะฮะ คุณจะ อธิบายแต่ทำไมณเวลาเนี้ยเวลาในการอธิบายคุณอธิบายในรูปแบบไหนคุณคิดไม่เป็นเหรอ ครอบครัวหนึ่งประสบอุบัติเหตุตาเสียชีวิต คุณประณามเขาเหรอว่าเขาไม่ดีอย่างนู้นเขาไม่ดีอย่างนี้มันใช่เวลาไหม สิ่งที่เราทำคืออะไรขอดุอา เพราะจิตใจเขาเราไม่สามารถที่จะรู้ได้จิตใจของพี่น้องเราไม่สามารถที่จะอย่างรู้ได้คุณเป็นใครอย่างรู้ถึงจิตใจขอถามหน่อย ผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าหากว่าสมมุติว่าเป็นท่านที่พูดเนี่ยคุณคนที่พูดเนี่ยคุณคนที่บอกว่าเขาเป็นชิริกเขาทำชิริกเนี่ย สมมุตินะฮะ คุณเดินออกมาจากโรงแรมม่านรูดสมมุติวันคืนนั้นเอาว่าอาจจะไม่มีที่พักโรงแรมที่ไหนว่างเลยมีม่านรูดนะว่าง คุณก็ติด เข้าไปพักในม่านรูด แล้วคุณเดินออกมาเผอิญมีคนไปเห็นเขาฮุกกลมได้ไหมว่าคุณไปทำซินา หรือฮุกกลมได้เลยว่าคุณไปทำซินาเพียงแค่ไปนอนโรงแรมม่านรูดเนี่ยคุณถูกฮุกกลมแล้วไปทำซินาได้เหรอ โอ้ถ้าได้นี่เต็มเลยนะฮะ พี่น้องเราบางท่านเนี่ยเงินไม่มีอ่ะ เงินไม่มีทำไงมาดึกๆไม่มีที่จะหลับที่จะนอนจะเข้ามัสยิดเดี๋ยวนี้มัสยิดก็ปิดประตูล็อก ก็ต้องเช่าโรงแรมถูกๆถามว่าโรงแรมถูกมีอะไรก็มีม่านรูดได้ละถูก แล้วถามว่าจะฮุกกลมได้เหรือว่าเขาทำซินา เห็นแล้วหรือ หลักศาสนากำหนดว่าไง ก่อนที่จะฮุกกลมอะไรเขาได้เนี่ยอย่ามั่วนะครับพยานเท็จตีก่อน80ทีนะครับ ตีหรือตบตีนะฮะไม่ใช่ตบนะผมจำผิด พยานเท็จเนี่ยให้การเท็จเนี่ยกล่าวหาเนี่ยใส่ร้าย ถ้าไม่มีมูลเหตุความจริงเนี่ยโดนก่อนนะครับ80กระทืบไม่ใช่กระทืบนะฮะแล้วก็อย่างอื่นก็ว่ากันไป อย่าได้ มั่วนะครับ สร้างสรรค์ไม่ได้อย่าทำลาย นะฮะสร้างสรรค์ไม่ได้ก็อย่าทำลาย เราเห็นบรรยากาศนะครับความโศกเศร้าที่เกิดขึ้น และในโซเชียลในตัวดีเยอะแยะมากมายเลย นะครับต้องระมัดระวังฉะนั้น ด้วยความรักความห่วงใยนะครับ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ใครก็ตามที่ยัง มีกะลิมะห์สองประโยคนี้อยู่ภายในจิตใจของเขา มนุษย์หน้าไหนอย่าได้ไปฮุกมว่าเขาไม่ใช่มุสลิม อย่ามนุษย์หน้าไหนอย่าได้ไปฮุกมว่าเขาทำ สิ่งที่ ไม่ถูก คุณรู้อะไร คุณรู้แค่ไหน ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ แล้วคุณไม่รู้ ที่ผมพูดไม่ใช่ว่าผมรู้ทั้งหมดผมก็ไม่รู้ ฉะนั้นอำนาจการตัดสินการกำหนดไม่ใช่เรา อย่าได้เสนอ อย่าได้ถือวิสาสะ นรกสวรรค์เป็นของอัลลอฮ์ครับไม่ใช่ของคุณ คุณกล่าวหาใครว่าทำอะไรทำชิริกทำบิดอะห์ลงนรกระวัง พี่น้องเราอาจจะไม่เป็นหรอก แต่คุณที่กล่าวหาแหละครับจะเป็นอันนี้ชัดเจนเลย กล่าวหาคนอื่นว่าเป็นแต่ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เป็นไอ้คนที่จะเป็นน่ะคือเรา ด้วยความรักความห่วงใยครับ สัปดาห์นี้อาจจะ ตึงๆสักนิดนึง ก็เพื่อที่จะให้ได้เป็นการเตือนจิต สะกิดใจ ขออนุญาตใช้คำนี้นะครับจาก ชมรมวิทยุภาพมุสลิม เตือนจิตสะกิดใจกันสักนิดหนึ่งเพราะบางทีเพลินอร่อยอร่อยปาก นั่นแหละระวังจะอร่อยปากระวังอัลลอฮ์เก็บปากวันไหนแล้วก็จะพูดไม่ได้ จะเดือดร้อนนะครับก็ด้วยความรักความห่วงใยนะครับก็ให้ทั้งหลายช่วยกันขอดุอานะครับว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะให้มันหมดไปเถอะอย่าให้มันเกิดความวุ่นวายเลยหลายเรื่องเหลือเกินนะครับเข้ามาแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แล้วก็เอาลูกสมุนนะเอาลูกสมุนเป็นตัวแปรฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับด้วยความรักความห่วงใยอย่างสุดซึ้งนะครับวันนี้คงจะต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับสัปดาห์ต่อไปเราคงจะได้มาพูดคุยกับสิ่งดีๆมีประโยชน์แล้วก็งานการกุศลของสถาบันต่างๆนะครับวันนี้จากลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ